The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับ เจตนครนะครับ ในช่วงเวลานี้ที่ผม จัดรายการเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านได้ฟังนั้น เป็นช่วงเวลาของการหาเสียงเลือกตั้ง นะครับ ก็มีวาทกรรมที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ทั้งวาทกรรมเรียกแขก วาทกรรมเรียกทัวร์ วาทกรรมขี้โม้ วาทกรรมที่ยกตนข่มท่าน เยอะแยะมากมายเลย วาทกรรมดีๆก็มีเยอะนะครับ ก็เป็นวาทกรรมที่เราเลือกที่จะฟังกัน แล้วก็มีบางพรรคนะครับ ที่มุ่งเน้น วาทกรรม มาที่ สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยกล่าวอ้าง อย่างย้ำๆซ้ำๆซักๆว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นต้องเกิดการปฏิรูป ต้องยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้ต้องบอกว่า คนที่มุ่งเน้นมาแบบนี้ เขาบอกว่า ถ้าปฏิรูปแล้วประเทศจะปกติ แต่ผมว่า น่าจะไม่ปกติ เพราะว่าคุณไม่ค่อยปกติ คุณถึงต้องการมาปฏิรูปในเรื่องที่ คนทั่วไปเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ ฟังแล้วงงดี แต่ว่า ก็เป็นตรรกะเพี้ยนๆที่ เขามักจะยกออกมาแล้วบอกว่าต้องเกิดการปฏิรูป ก็มีคนถามว่าปฏิรูปแล้วมันได้อะไร ประชาชนได้อะไร ปฏิรูปแล้ว ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองแล้วประชาชนจะอยู่ดีกินดีขึ้นหรืออย่างไร คำตอบไม่มีครับ มีแต่บอกว่า พวกเราประชาชนคนปกตินั้นเป็นพวกน้ำเต็มแก้ว ก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ เพราะว่า ผมก็ อ่านหนังสือเยอะ ฟังเยอะ แล้วก็ เรียนรู้ตลอดเวลา ก็ไม่เคยเป็นน้ำเต็มแก้วสักที แต่ว่าพอฟังว่าการแก้มหนึ่งหนึ่งสองนั้น ต้องฟังเขา เพราะถ้าไม่ฟังเขาเราจะเป็นน้ำเต็มแก้ว ผมก็เลย ต้องบอกว่างั้นกูไปฟังมึงก็แล้วกัน ก็แล้วแต่งั้นก็เป็นน้ำเต็มแก้วเรื่องนี้แล้วกัน เพราะไม่รู้ว่าจะแก้ไปทำไม เพราะผมไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วย นะครับ แต่มันมีเรื่องหนึ่ง มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ ไอ้พรรคการเมืองนี้ก็ไปพาดพิงอีกนะครับ ก็คือเขาอยากจะยกเลิก การเกณฑ์ทหาร ปฏิรูปกองทัพ นะครับ และที่สำคัญคือต้องปฏิรูปกองทัพให้ได้เพราะ กองทัพใช้งบประมาณเปลือง มีนอกมีในเยอะ นะครับแล้วก็กองทัพที่บอกว่า เป็นผู้จงรักภักดีจริงๆแล้วกองทัพและทหารนั่นแหละ มีอาวุธ ไปปฏิวัติบังคับใครเดี๋ยวพวกทหารนี่แหละที่ไม่ได้จงรักภักดีอย่างที่พูด อ้าว เป็นอย่างนั้นไป นะครับเขาบอกว่าตัวเองพวกเขาเป็นแค่นักการเมืองเป็นแค่ปัญญาชน เป็นแค่ คนตัวเล็กๆไม่ได้มีอาวุธไปบังคับหรือปฏิวัติใครได้เหมือนกับทหารหรือกองทัพที่มีอาวุธ สามารถล้มล้างการปกครองได้ นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างบลาบลาบลาประเทศนั้นประเทศนี้เยอะแยะหมดเลย นะครับก็พูดง่ายๆว่าจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ได้ แล้วก็จะปฏิรูปกองทัพให้ได้ นะครับ เพื่ออะไรครับเขาบอกว่าเพื่อจะได้ ให้พระมหากษัตริย์และทหารนั้น นะครับ อยู่คู่คนไทย กองทัพไม่มีโอกาสได้ยึดอำนาจ นะครับ ที่บอกว่าจงรักภักดีจะได้จงรักภักดีได้อย่าง จริงจริงจริงใจ อะไรประมาณอย่างนี้โอ้โหผมฟังแล้วก็แหม ทัชใจผมมาก โอ้โดนใจ มันทุเรศครับโดนใจแบบทุเรศทุเรศก็ต้อง ก็ก็เป็นคำสำรอกมานะครับที่ออกมาจากปากผมแล้วก็ฟังฟังปั๊บผมพูดมาคำเดียวเลยก็คือว่ามึงจะบ้าเหรอ มันเป็นคนละเรื่องกัน ดันทะลึ่งเอาเรื่องสองเรื่องนี้มารวมกันจนได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันยังไง เอาล่ะ งวดนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการปฏิวัติยึดอำนาจราชบัลลังก์นะครับของพระมหากษัตริย์ ในต่างประเทศ มาเล่ากันจริงๆซิว่า ใครกันแน่ ที่เป็นคนยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ แต่ธงที่ผมตั้งไว้ ก่อนจะเล่าก็คือว่า คนที่ยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์แท้ๆตั้งแต่ยุคโบราณกาลมานั้น ไม่ใช่ทหารนะครับ แต่เป็น นักการเมือง ผมเริ่มต้นกันที่ ประเทศฝรั่งเศสครับ ประเทศที่มีอาจารย์ชอบปฏิวัติท่านหนึ่งเนี่ยชอบยกตัวอย่าง การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ ในคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เป็นโมเดลนะครับที่นักการเมืองปากกล้าหางจุกตูดหลบอยู่หลังเด็กเนี่ย ชอบมากๆนะครับประเทศนี้ ก็ไม่รู้ชอบยังไงนะครับวันนี้ก็ขยะเต็มบ้านเต็มเมืองเกิดปฏิวัติ เกิดอ่าโทษทีครับเกิดการประท้วงเกิดการใช้ความรุนแรงในการ เข้าห้ำหั่นกับม็อบแต่ไม่เคยมีใครบอกเลยว่านี่คือความรุนแรงไม่เคยมีใครมาประท้วงเลย นะครับไม่เคยมีนักการเมืองที่ชอบที่ชอบประเทศนี้ออกมา พูดถึงเลยแม้แต่ครั้งเดียว โคตรบ้าเลย นะครับ เรื่องเรื่องที่มันเก่ามากมายชอบยกมาแต่ว่าเรื่องปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นอย่าง อย่างที่เป็นอยู่เนี่ยที่มาครงทำอยู่เนี่ยกลับไม่เคยมาพูดถึงเลยพวกนี้เอาเข้าจริงเนี่ย เหมือนพวกประสาทแดก ย้อนแย้งทุกอย่างนะครับอ่ะไม่เป็นไรไปว่าเขามากเดี๋ยวคนฟังมีปัญหากับการฟังเพราะเดี๋ยวหาว่าผมแบบเอ๊ะทำไมคุณชอบไปว่าเขาแล้วเออไม่ว่าดีกว่านะครับเอาเข้าจริงๆนะครับ เรื่องราวการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันคือโศกนาฏกรรมนะครับเป็นการเป็นโศกนาฏกรรมการล้มล้างกษัตริย์ นะครับแล้วก็โศกนาฏกรรมการ ฆ่า ล้างฝ่ายตรงข้าม เกิดขึ้นโดยนักการเมือง ที่อยากเข้าไปปกครองประเทศในฐานะผู้นำประเทศคล้ายๆกษัตริย์ จริงอยู่ครับในสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก และก็มีพระมเหสีชื่อ พระนางมาเรียอังโตเนต ทั้งคู่นั้นอาจจะ ไม่ได้สัมผัสถึงความยากลำบากของชาวชนบท นะครับโดยเฉพาะพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกนั้น ดำเนินนโยบายของประเทศเนี่ยผิดพลาดหลายข้อเหมือนกัน ฝรั่งเศสนั้นมีศักดิ์ศรีในการที่เขาบอกว่าเป็นประเทศที่ต้องรบแล้วชนะ แต่ประเด็นคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกนั้น ส่งทหารไปผิด นะครับ ไปยุ่งวุ่นวายกับประเทศที่สามอย่างสหรัฐอเมริกา นะครับในการที่จะ สู้เพื่ออาณานิคม ก็มีปัญหาเพราะว่าวุ่นวายยุ่มย่ามแล้วก็ไม่สำเร็จ ก็เลยมีปัญหาเรื่องของการกู้เงิน การใช้เงิน ก็เป็นนโยบายที่ผิดพลาดนะครับ ตรงนี้ก็ผิดพลาดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มีการไม่ ยอมรับการแก้ไขปัญหา จาก เขาเรียกว่าจาก สภา ซึ่งแบ่งเป็นสภาพระขุนนางและก็สามัญชน ไม่ยอมผ่านร่างนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจการคลังของประเทศเพราะกลัวตัวเองจะจนลง นะครับโดยเฉพาะอย่างแรกเนี่ย เริ่มต้นจากการเสียภาษีตามฐานะของตนเองอันนี้ เป็นการเสนอโดยเสนาบดีกระทรวงคลังที่ชื่อว่าตูโก ก็ถูกปัดตกไป เปลี่ยนมาอีกคนหนึ่งชื่อเนเก้ เนเก้นี่ก็คือสร้างนโยบายใหม่ขึ้นมาคือไม่ขึ้นภาษีหรอก แต่ใช้การกู้เงินโดยให้ดอกเบี้ยสูง นะครับก็ ตรงนี้ก็มีปัญหาว่าพอก่อหนี้ไม่มีปัญญาใช้คืนก็ต้องเกิดการยึดนู่นนี่นี่ยึดนั่นขึ้น ก็มีปัญหาอีกก็คือไม่ให้ยึด นะครับจนมาถึงคนต่อมานะครับ เสนาบดีคลังคนต่อมาชื่อกาลอนนี่คนที่สามนะครับในยุคเดียวนะครับ ได้ทำแผนปฏิรูปการคลังในถวายแด่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกซึ่งมีสำระมีสาระสำคัญอยู่ห้าประการคือ ตัดรายจ่ายรัฐบาลแน่นอนครับต้องแคชฮันนะครับ ส่งเสริมมาตรการที่ก่อให้เกิดการค้าเสรีแน่นอน ภาษีต้องลดลงนะครับจัดให้มีการขายที่ดินของวัดได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะวัด ต้องรู้ไว้ก่อนว่า วัดและพระในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าที่ดิน ของจริงแล้วที่สำคัญคือไม่เคยเสียภาษีเพราะบอกว่าที่ดินนี้เป็นของพระเจ้า ก็มีที่ดินมหาศาลเลย ให้คนมาทำมาหากินได้แต่ก็ต้องเอาเข้าวัด เป็นหลัก ขายได้แค่บางส่วน นะครับแล้วก็สามารถยึดที่ดินใครก็ได้นะ ในสมัยนั้นนะครับยึดที่ดินใครก็ได้ ตรงนี้เป็นที่พระประสงค์ของพระเป็นเจ้านี่คือเกิดขึ้นจริงๆนะครับในฝรั่งเศสมันมีอย่างนี้ฉะนั้นเขาบอกให้มีการจัดขายที่ดินของวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อันที่สี่ก็คือยกเลิกระบบการเกณฑ์แรงงาน ครับก็เกิดให้เกิดการสมัครอันนี้ก็ดีนะครับและสุดท้ายคือเก็บภาษีที่ดินจากผู้มีกรรมสิทธิ์ นะครับ ไม่มีการยกเว้นบุคคลใดๆก็ตามไม่มีนะครับ แต่สภาสูง ย้ำนะครับว่าสภาสูง ไม่รับครับ ไม่รับแล้วนายการอนก็ปลิวไป แล้วก็มีเสนาบดีกระทรวงคลังของฝรั่งเศสเปลี่ยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ปฏิรูปไม่ได้ห้ามปฏิรูป คือจะยืนหยัดแบบนี้ สภาขุนนางสภา สภาและนักการเมือง นะฮะจะยืนยันแบบนี้สุดท้ายมันก็ไม่รอดครับ เพราะอะไรปัญหาหลักคือปัญหาด้านเศรษฐกิจเนี่ยผสมกับในช่วงปีนั้นเนี่ยมันเกิดการขาดแคลนอาหารอากาศมันผันแปรการไปรบ ในประเทศโลกที่สามนั้นก็ไม่สำเร็จใช้เงินมหาศาล เดือดร้อนกันทั่วหน้าครับ สุดท้ายก็เกิดการประชุมสภาฐานันดรอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นครั้งที่แตกหัก บรรดาฐานันดรพระและขุนนางเนี่ยก็ไม่ยอมอะไรสักอย่างเดียว นะครับขุนนางขุนนางยังเป็นคนกึ่งกลางระหว่างนักการเมืองกับ ข้าราชการนะครับ ไม่ยอมอะไรสักอย่างแล้วก็กล่าวโทษไปที่กษัตริย์ว่ากษัตริย์นั่นแหละเป็นคนทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ นะครับเอาล่ะทีนี้ก็เลย การปรับเปลี่ยนสภาพของสภาเดิมให้กลายเป็นสมัชชาแห่งชาติ ที่มีจุดหมายมุ่งตรงไปที่การล้มล้างสถาบันกษัตริย์ในฝรั่งเศสนั้น ก็เกิดขึ้น ในสภาเกิดการปลุกปั่นด่าทอแบ่งเป็นพรรคเป็นพวก อีกฝั่งหนึ่งด้านนอกสภานั้นก็มีนักการเมืองลงถนน นะครับปลุกปั่นโดยสิ่งพิมพ์โดยการไฮปาร์คนะครับโจมตีสถาบันกษัตริย์นะครับอย่างบิดเบือนบ้าคลั่งที่สุดและหยาบคายที่สุด เรียกว่าหยาบคายที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกนี้ที่เคยมีมา จนในที่สุดนะครับ ปลุกปั่นจนสุดท้ายคือจับพระเจ้าหลุยที่สิบหก ประหารด้วยกิโยติน แม้ว่าพระองค์นั้นจะยินยอมรับการปฏิรูปและก็ รัฐธรรมนูญ คือยอมอยู่ใต้ รัฐธรรมนูญ นะครับประเทศไทยเป็นเป็นอย่างนี้นะครับประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่า คนชอบไปยกเอาฝรั่งเศสมาเปรียบเทียบ บ้าบอมากครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้ เป็นจุดพีคในพีคที่ คนบ้า คนบ้าปฏิรูปคนบ้าปฏิวัติเนี่ย นะครับ ชอบเหลือเกินแล้วก็ชอบยกมาอ้าง นะครับ ว่าเป็นการปฏิรูปเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นอยู่กับคนไทยได้ ไอ้บ้ามันไม่ใช่ครับ ประเทศไทยนั้นท่านปฏิรูปตัวเองมานานแล้วนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นปฏิรูปตัวเองมานานมากแล้วนะครับ อันนี้จุดสุดยอดของใครบางคน นะเป็นจริง สุดท้ายครับ พอประหารพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ฝรั่งเศสก็เข้าสู่ยุคแห่งความโกลาหล นะครับเกิดการนองเลือดและก็สงครามที่ เกิดขึ้นจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ ภายในประเทศคืออะไรครับ ก็คือ การ ฆ่า ล้างฝั่งตรงข้าม ของตัวเอง ใครเชื่อต่างจากฉัน ฉันจะฆ่ามัน นะครับ ยุคนี้ถูกขนานนามว่าเป็นยุคแห่งความหวาดกลัว โดยเกิดการกวาดล้าง นะครับกลุ่มเชอรงแดง โดยกลุ่มลามงตาล นะครับลามงตาลนั้นมีผู้นำที่ชื่อว่ามักซิมิเลียงโรแบสปีเยร์ โอ้โหคนนี้นี่ชื่อชื่อไปคล้องจองกับ ปีเยร์ ของคนไทยหนึ่งคนนะครับ <laughs> ซึ่ง โรแบสปีเยร์เนี่ยต่อมาก็ขึ้นครองอำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วก็ทำตัวราวกับตัวเองนั้นเป็นกษัตริย์ ใครขวาง ก็ ถูกใส่ร้าย แล้วก็จับ ประหารด้วยกิโยติน แต่ก็ผ่านมา หลายปีดีดักสุดท้ายแม็กซิมิเลียนโรแบสปีเยร์ก็ไม่รอดครับ ถูกจัดการด้วยกิโยตินเหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนนั้นก็ลุกฮือไม่ยอมเขานะครับ แล้วก็มาตระหนักได้ว่าการล้มล้างสถาบันกษัตริย์นั้น มันไม่ได้มีความจำเป็นเลย นะครับ ความจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นจริงๆก็คือ การพัฒนาประเทศ การลด บทบาทของสภาฐานันดรต่างหากนั่นคือสิ่งที่จำเป็น คนที่แย่ที่สุดคนที่รับกรรมไปคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก และพระนางมาเรียแองโตเนต พระยังอยู่ขุนนางยังอยู่ แค่ปรับเปลี่ยนเป็นนักการเมือง แล้วก็เป็นพระที่นิ่งๆไว้อะไรอย่างนี้นะครับ สุดท้ายครับความวุ่นวายทางการเมืองทั้งหลายก็สิ้นสุดลงครับ โดยนายทหารที่ชื่อนโปเลียนโบนาปาร์ต จริงๆแล้วเขาไม่ถือว่าเป็นทหารแบบ สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับเป็น เป็นคอนซูลนะครับเป็นกงสุลที่ คอยดูแลประเทศต่างๆในอานัตแล้วก็ในการพูดคุยกับฝรั่งเศส นะครับแล้วเขาก็เลยได้ก่อรัฐประหารเขามีความเก่งกาจคือเขามีวาทศิลป์ที่ดี นะครับสุดท้ายก็ตั้งตนเองเป็นกงสุลเอก นะครับก็คือปกครองแทนโรแบร์ตปีแยร์ที่ถูกกิโยติน หั่นคอไปแทนกลุ่มการเมืองที่วุ่นวายเหลือเกินนะครับ สุดท้ายครับ เขาก็อยากจะเป็นจักรพรรดิ แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิ ก่อนที่จะถูกล้ม แล้วก็ ถูกตั้งถูกล้มถูกตั้งนะครับทายาทได้ถูกตั้งเป็นจักรพรรดิอีกหลายต่อหลายรอบครับ รวมแล้วกว่าเก้าสิบปีกว่าที่ ฝรั่งเศสจะตั้งไข่ เป็นประชาธิปไตยได้อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งในทุกวันนี้เนี่ย ด้วยความเสรีสุดขั้ว คุณก็จะเห็นการประท้วงที่ไม่สิ้นสุดในฝรั่งเศส นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็เป็นข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าคนที่ล้ม กษัตริย์ ไม่ใช่ทหาร แต่เป็น นักการเมือง คนล้มกษัตริย์ในฝรั่งเศส คือนักการเมือง ส่วนทหารนั้น ไปล้มความวุ่นวาย ของนักการเมือง ให้จบให้สิ้น นั่นแหละครับคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส อีกประเทศหนึ่งตัวอย่างหนึ่งในเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับก็คือประเทศอังกฤษ ประเทศอังกฤษนั้นเป็นประเทศที่ปกครองโดยระบอบกษัตริย์นั้นยาวนานมากๆครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ ช่วงคริสตศักราช สองพัน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ได้เกิดความขัดแย้งรุนแรงระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์นำโดยพระเจ้าชาญที่หนึ่ง นะครับกับฝ่ายรัฐสภานะครับนำโดยโอลิเวอร์ครอมเวลล์ นะครับโดยฝ่ายรัฐสภานั้นได้ยื่นข้อเสนอสิบเก้าข้อ ให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระเจ้าชาญก็เห็นว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยเป็นการลดทอนพระราชอำนาจอย่างชัดเจน และก็มุ่งไปสู่การล้มล้างการปกครองของอังกฤษ นะครับ จริงๆแล้วประเทศอังกฤษนั้นถ้าย้อนยุคกลับไปตั้งแต่หลังสมัยพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์เนี่ย ก็จะมีพระเจ้าจอห์นนะครับที่ ถูกบังคับให้ลงนามในกฎบัตรแมกนาคาตา นะครับก็ก็ ไม่ผิดนะครับ ก็ลงได้นะครับแล้วก็ เพราะว่า ต้องมีธรรมนูญที่ให้การยอมรับประเทศอังกฤษนั้นมีธรรมนูญในการปกครองมานานแล้วนะครับแต่เป็นธรรมนูญที่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์และผ่านสภาสภานี้ก็เป็นสภาเรียกว่าเป็นสภาขุนนางเป็นอภิรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีที่ให้คำปรึกษานะครับคอยดูแลอาณาประชาราษฎร์ต่างๆนะครับก็ปกครองด้วย ด้วยธรรมนูญที่ชัดเจนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะต่างจากฝรั่งเศสนะครับไม่ได้มีสภาเขาไม่ได้มีสภาฐานันดรเหมือนฝรั่งเศส เพราะเขาเขามีสภาที่เป็นที่ปรึกษาที่ค่อนข้างเยอะเอาล่ะกลับมาที่พระเจ้าชาร์ลส์กับโอลิเวอร์ครอมเวลล์กันป่ะนะครับ คู่นี้นะฮะก็เกิดขึ้นเพราะว่าโอลิเวอร์ครอมเวลล์นั้นได้ยื่นกฎบัตรสิบเก้าข้อนี้มุ่งไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบกษัตริย์ของอังกฤษ คล้ายๆไหมฮะคล้ายๆที่มีเด็กอ้วนใส่แว่น ไปอ่านบนเวทีของมหาวิทยาลัยหนึ่งนะฮะมีคนยื่นเอกสารให้อ่านบนเวทีอารมณ์เดียวกันเลยครับ นั่นแหละคือข้อเสนอที่ บอกว่าปฏิรูปแต่จริงๆแล้วนั่นคือการล้มล้างการปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเลยล่ะอันนั้นน่ะ ชัดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก่อให้เกิดสงคราม นะครับระหว่างพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งแล้วก็รัฐสภานะครับกินเวลาเจ็ดปี ก่อนที่นักการเมืองจะชนะ พระเจ้าชาร์ลนั้นพ่ายแพ้ นักการเมืองก็ตัดสินประหารชีวิตพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่ง หลังจากนั้นอังกฤษก็เริ่มเข้าสู่ยุค รีพับลิก นะครับสาธารณรัฐ โดยมี โดยมีใครครับเดาสิ ก็มีอยู่คนเดียวนะครับโอลิเวอร์ครอมเวลล์เป็นประมุขแห่งรัฐ แล้วมันต่างอะไรจากมีพระมหากษัตริย์ล่ะมันไม่ต่างครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยพอหลังจากโอลิเวอร์ครอมเวลล์ขึ้นเนี่ยนะครับ ภายใต้ระบอบใหม่ ที่บอกว่าเป็น republic แต่มีโอลิเวอร์ครอมเวลล์เป็นประมุขของรัฐโคตรงงเลยครับ เข้าสู่ยุคแห่งความยุ่งเหยิงครับเพราะว่าอะไร เพราะโอลิเวอร์ครอมเวลล์นั้นทำตัวเองไม่ต่างจากกษัตริย์ครับ แล้วที่สำคัญคือไม่ปรึกษาใครเลย เป็น dictator เป็นเผด็จการแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยยุคสมัยลุงตู่ปกครองเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเผด็จการถ้าคุณย้อนยุคกลับไปที่โอลิเวอร์ครอมเวลล์นะ คุณมาพูดเปล่าๆเนี่ยเขาสั่งตัดหัวแล้วนะครับอันนั้นเผด็จการของจริงมุสโสลินีอย่างเงี้ยถ้าคุณเจอนะอันนั้นของจริง ทุกวันนี้นะครับเป็นประชาธิปไตยแล้วเพียงแต่เขาเป็นทหารเก่าก็เท่านั้น คุณก็ไปโวยวายเรื่องกติกาเรื่องนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยแต่ช่างมันเถอะนะครับก็ปล่อยให้มันเป็นตามไปตามเรื่องราวแต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะ บอกอย่างนึงนะฮะ ผมไม่เคยเห็นการปกครองแบบเผด็จการอย่างที่คุณว่า ในประเทศไทยยกเว้นสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ผมเห็นอยู่แค่ยุคเดียว อ่ะอ๋อมีเผด็จการอีกยุคนึงอ่ะก็มียุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อ่ะประมาณนี้ ก็แค่นี้นะครับที่เรียกว่าเผด็จการ ในยุคในยุคสมัยที่ผมเคยเห็นนะ นะครับแต่หลังจากนี้ผมก็ไม่ได้เห็นมีอะไรถ้าเผด็จการจริงคุณจะออกมาด่าเขาได้ขนาดนั้นเหรอถ้าบอกว่ามหนึ่งหนึ่งสอง ไปก้าวก่ายชีวิตคุณแต่คุณออกมาโอ้ เอ่อพูดจาได้แย่มากแต่คุณบางคนก็ยังไม่เคยโดนเลยนะบางคนก็โดนแล้วก็ไปโทษว่ามันไม่ดีแล้วคุณทำทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาล่ะตรงนี้ โอลิเวอร์ครอมเวลทำตัวเองไม่ต่างจากกษัตริย์ครับใครด่าใครว่าก็ตัดหัวเลย เผด็จการครับสุดสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนะครับตรงนี้ก็ทำให้เขามีความขัดแย้งกับรัฐสภา ถึงขั้นยุบสภาเขาไม่ฟังสภาเลยนะครับโอลิเวอร์ครอมเวล แล้วก็ นำตัวเองไปสร้างความเบ็ดเสร็จโดยการเป็นผู้บัญชาการด้านทหารซ้ำเข้าไปอีก ทำให้ชาวอังกฤษเนี่ย เสื่อมศรัทธา เพราะครั้งแรกก็เชื่อว่าพอไม่มีระบอบกษัตริย์แล้วอังกฤษคงจะดีขึ้นแต่ที่ไหนได้เจอเผด็จการเต็มรูปแบบ กุมเรื่องของทหารไว้ในมือฆ่าทุกคนที่เห็นต่าง โคตรเผด็จการ สุดท้าย กลุ่มสภา ก็ ไม่ไหว กลุ่มทหาร ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่เหมือนกับที่เคยทำมานะครับก็เริ่มเอาใจออกห่างจากเขาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาตายลงในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด โอ้โหโชคดีของอังกฤษมากนะฮะ ก็ช่วงเวลานั้นนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ ให้ลูกชายนะครับเขาวางให้ลูกชายชื่อว่าริชาร์ดครอมเวลเนี่ยขึ้นมาครองตำแหน่งแทนมันต่างอะไรจากเป็น กษัตริย์เนี่ยนะไม่ต่างเลยนะ แต่ด้วยความที่ขาดบารมีครับ เขาไม่ได้เป็นกลุ่มสภามาเหมือนกับพ่อของเขา เป็นกลุ่มที่คุมสภามาตั้งแต่แรก ทีนี้ก็เลยเกิดพันธมิตรหลายขั้วหลายอำนาจนะครับหลายกลุ่ม ทั้งฝ่ายที่เคยเป็นปฏิปักษ์ฝ่ายที่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์ฝ่ายแกนนำการเมืองฝ่ายการนำกองทัพ จับมือกันครับ นะครับเพื่อสถาปนาสถาบันกษัตริย์ของอังกฤษให้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ผลักดัน ริชาร์ดครอมเวล ให้ไปไหนก็ได้ให้ออกพ้นออกไปจากประเทศอังกฤษ ช่วงนี้นะครับในอังกฤษเขาเรียกว่า English Restoration นะฮะ กองทัพในช่วงเวลานั้นเนี่ยภายใต้การนำของจอร์จมองนะครับได้ขับริชาร์ดครอมเวลให้พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ไปกราบบังคมทูลเชิญพระเจ้าชาร์ลที่สองนะครับพระโอรสของพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเสด็จลี้ภัยไปอยู่ที่ฝรั่งเศสให้กลับมาเป็นพระมหากษัตริย์ของอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่ง การกลับมาเนี่ยนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ก็มีการขอให้พระองค์นั้นทรงยอมรับเงื่อนไข ที่สำคัญก็คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้แก่ทุกคนที่กระทำผิดในช่วงสงครามล้มล้างพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่ง แต่ว่าไม่ครอบคลุมการกระทำผิดอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับสงครามนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่าไม่ได้นิรโทษกรรมแบบสุดซอยนะครับซึ่ง หลักๆก็คือเฉพาะนักโทษการเมือง นะครับ เอ่อเฉพาะนักโทษที่เอ่อเฉพาะโทษทีครับเฉพาะคนที่สร้าง เหตุการณ์นะครับแล้วก็เกิดการประหารพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่ง ไม่รวมพวกลักเล็กขโมยน้อยฆาตกรรมคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าพวกข่มขืนกระทำชำเราต่างๆนานาไม่นับนะครับ คือคอร์รัปชันก็ไม่นับคือไม่ได้นิรโทษกรรมแบบสุดซอยอะว่างั้นเถอะ นะครับ แต่ข้อสรุปที่เราได้ จากที่ผมเล่ามานะครับ คนที่โค่นล้มกษัตริย์ในอังกฤษ คือใครครับ ไม่ใช่ทหารนะครับ คือนักการเมืองครับ และคนที่ก่อความวุ่นวายโดยไม่มีเหตุอันควร ก็คือ นักการเมืองครับ นะฮะ ถ้าพูดถึงบ้านเราสยามประเทศเรา การคิดจะล้มล้างการปกครองในระบบ กษัตริย์ ก็เกิดขึ้นในยุคสมัยของคณะราษฎร เป็นหลัก เพราะว่า ถ้าพูดถึงเขาบอกว่าเขามีไอดอลคณะราษฎรเนี่ยมีมีไอดอลเป็นกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย กบฏรศหนึ่งสามศูนย์เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยนะครับ เขาก็ยังคงดำรงไว้ซึ่งระบอบพระมหากษัตริย์เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยคิดจะล้มล้างเพื่อเปลี่ยนเจ้า คือเปลี่ยนจากในหลวงรัชกาลที่หก นะครับเป็นเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถก็เท่านั้น กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ก็เท่านั้น แต่ไม่คิดจะ ยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ ไอ้ที่ไปเขียนไว้ว่า กบฏรศหนึ่งสามศูนย์จะทำเหมือนกับบอลเชวิก ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้อง เอ่อไปเชื่อมากก็ไม่ได้ครับอาจารย์พวกนั้นนะครับบ้าบอคอแตกมากนะครับ ซึ่งก็ก่อการไม่สำเร็จก็เลยกลายเป็นกบฏแต่สุดท้ายก็คือในหลวงรัชกาลที่หกนั้นก็ทรงมีพระเมตตาพระราชทานอภัยโทษนะครับให้กับทุกๆคนในเวลาต่อมานะครับถัดมาถึงช่วงคณะราษฎรเนี่ยนะครับสองสี่เจ็ดห้า ก็ประกอบด้วย นักเรียนนอกฝั่งพลเรือนที่กลับมารับราชการ นะครับที่ไปเรียนที่ฝรั่งเศส ผมว่าอาจารย์ที่ คลั่งปฏิวัติคนปัจจุบันเนี่ย คงมีอาจารย์ที่ สนใจฝรั่งเศสแล้วก็มีอาจารย์ที่เรียนฝรั่งเศสเป็นไอดอลผมดูทรงแล้วนะ ก็เลยชอบเหลือเกิน แล้วก็รวมไปกับกลุ่มทหารหัวสมัยใหม่ ซึ่งก็จะมีทหารที่เรียนที่ฝรั่งเศสทหารปืนใหญ่ นะครับ ที่เรียนที่ฝรั่งเศสแล้วก็ทหารที่เยอรมันที่เรียนที่เยอรมันทหาร ทหารที่ไปเจอที่เรียนที่คุยกันที่ฝรั่งเศสนั่นก็ กลายเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบเป็น supreme leader ที่ชื่อว่าจอมพลป.พิบูลสงครามไง นะฮะ แล้วก็โดนลูกน้องตัวเองที่ชื่อสฤษดิ์ธนรัตน์ รัฐประหารตัวเองจนไม่มีที่จะอยู่ต้องไปตายที่ต่างประเทศนี่ไงก็ชัดเจนนะครับก็ฆ่ากันเองในกลุ่มก็อารมณ์เดียวกันกับที่ฝรั่งเศสเลยไม่ต่างกันเลย จอมพลป.นี่ก็ฆ่า ก็ จะกำจัดฝั่งตรงข้ามอย่าเรียกว่าฆ่าเขาเรียกว่ากำจัดฝั่งตรงข้ามอย่างที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับมีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวไว้วันหลังผมมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าหลายคนบอกเอ้ยอันนี้เป็นเรื่องของทหารนี่หว่าทหารเป็นคนล้มคิดจะล้มล้างการปกครองนี่หว่าจริงๆแล้วจะเรียกกลุ่มทหารก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเป็นกลุ่มหลากหลายที่รวมทั้งกลุ่มพลเรือนและก็ทหาร ส่วนกลุ่มพลเรือนในตอนหลังก็ได้รับการอวยยศ เป็นพันตรีก็มีเป็นนายพลก็มีนะครับก็เลยมองว่าเป็นทหารแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับทุกคนรวมๆแล้วก็สุดท้ายก็คือกลายเป็นนักการเมืองที่ถือกระบอกปืนมาจี้นักการเมืองด้วยกัน มาสร้างความวุ่นวายขึ้นมาในสภาเกิดการยุบสภากันวุ่นวายชิบหายวายป่วงกันมาจนถึงวันนี้ นะครับบางคนก็ไปฉ้อราษฎร์บังหลวงเอาทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เป็นส่วนตัวของตัวเอง นะครับไม่คิดจะทำมาหากินอะไรนอกเหนือไปจากว่าเห็นเห็นว่าพระมหากษัตริย์มีที่มีทางมีเงินมีทองไปเบียดบังมาให้ได้สุดท้ายก็มีความชิบหายเกิดขึ้นกับตระกูลเหมือนกันนะครับเหมือนตระกูลตระกูลหนึ่งเนี่ยที่บอกว่า forever นามสกุลอย่างนั้นนะนะครับเนี่ยที่เกิดขึ้นฉะนั้นถึงตรงนี้นะผมก็แน่ใจในเรื่องหนึ่งนะที่เล่าให้ทุกคนฟังมา ที่เขาด่าทหารกันว่าทหารนั่นแหละจะล้มล้างการปกครองทหารนั่นแหละมันทำไม่ถูกถือแต่อาวุธมาล้มการเมืองถ้าว่าการเมืองไม่วุ่นวายทหารมันก็ไม่น่าจะยุ่งอันนี้จะพูดกันตรงๆนะครับผมว่า นักการเมืองใช้วาทกรรมนี้มานานมากแล้ว เป็นวาทกรรมหลอกเด็กเป็นวาทกรรมที่หลอกคนโง่ไม่มีการศึกษาเป็นวาทกรรมที่หลอกคนที่หลงเชื่ออะไรผิดๆได้ง่าย พวกนี้มักใหญ่ไฟสูง แล้วก็ชอบที่จะหลอกคนนะสร้างความหลงเชื่อไม่ต่างจากที่เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย พวกนี้มันอยากทำตัวเทียมเจ้ามันเลยชอบประดิษฐ์วาทกรรมขึ้นมาเอาละครับวันนี้ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินนะครับกับผมนะครับเจตนครนะครับก็คงจะต้องกราบคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยเจต ณ นคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่